กำลังใจให้ rider นะครับสี่ชิ้นนี้ครับผมส่วนชิ้นของลูกค้า สวัสดีครับผมผมสมชายขนมปังเทวดานะครับ เรามีโปรโมชั่นใหม่นะครับ แต่ปกติก็ทำมานานแล้วล่ะครับตัวเนี้ย สำหรับลูกค้า ลูกค้าท่านใดที่สั่งผ่านแอป โรบินฮูดสิบชิ้นขึ้นไปนะครับ เราก็จะ มีขนมปังให้กับ rider เพื่อเป็นกำลังใจครับ คนละสามชิ้นนะครับ นี่น้องก็จะได้สามชิ้นเลยเนาะครับผม แต่ให้พิเศษนิดนึงเพราะว่า ค่าตัวชิ้นหนึ่งครับเป็นสี่ชิ้นนะครับ วันนี้ให้สี่ชิ้นค่าตัวด้วยครับ กล้องมองกล้องหน่อยครับน้องอ่านี่ครับน้องอยู่นี่ อันนี้เป็นกำลังใจให้ rider นะครับสี่ชิ้นนี้ครับผมส่วนชิ้นของลูกค้า ลูกค้าสั่งมานี้สิบสองชิ้นผมก็จะให้ไปสิบสี่ชิ้นครับจะแถมด้วยครับ ขอให้โชคดีนะครับ
โอเคค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ